ครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเกิดเราจะนำเข้าสินค้าจากเมืองจีนเนี่ยเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แล้วก็จะมีขั้นตอนยังไงนะครับผม เพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามเข้ามานะครับ ว่ายังงงๆอยู่ว่าเราจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดกี่ครั้งนะครับผม แล้วจะมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกก็คือนะครับ1นะครับ ค่าสั่งสินค้าออนไลน์ครับ สมมติว่าเพื่อนๆสั่งของจากเนี่ย Taobao Alibaba 1688 สมมุติว่าเพื่อนๆจะสั่งเป็นถุงเท้าเนาะ ถุงเท้าจาก Taobao แล้วกัน ตรงเนี้ยเวลาเพื่อนๆกดสั่งซื้อในเว็บ Taobao เนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องทำการนะครับชำระเงินค่าสินค้านะครับผม ข้อแรกเนี่ยก็คือค่าสินค้านั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่ 2 ก็คือค่าใช้จ่ายในการส่งสินค้าจากร้านค้าใน Taobao เนี่ยไปเข้าโกดังของชิปปิ้งที่เราเลือกใช้ในประเทศจีนนะครับผม ตรงนี้เนี่ยบางร้านค้าเนี่ยใน Taobao นะครับหรือ 1688 หรือ Alibaba ก็ตามเขาอาจจะไม่คิดนะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับคือค่าขนส่งสินค้าก็เหมือนกับเราสั่งซื้อสินค้าใน Lazada Shopee ครับที่แบบจัดส่งฟรี คือบางร้านเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ บางร้านก็ไม่มีนะครับผมสำหรับคนที่มีเนี่ยที่เลือกร้านที่มีเราก็จะโดนค่าใช้จ่ายตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวที่ 2 แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องโดนก็คือนะครับค่าใช้จ่ายในการที่ชิปปิ้งเนี่ยเขาขนส่งสินค้าจากโกดังประเทศจีนมายังโกดังประเทศไทยของเราอีกต่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายในส่วนที่ 3 ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีวิธีการคิดเป็นแบบคิวบิกเมตรแล้วก็แบบเป็นกิโล โดยอันนี้เป็นมาตรฐานสากลนะครับว่าเขาคิดด้วยวิธีไหนเนี่ยได้เงินเยอะกว่านะครับเขาจะชาร์จที่ตัวนั้นนะครับผม อันนี้เป็นมาตรฐานสากลนะ เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมเขาคิดเป็นกิโลมันถูกกว่า แต่ไปคิดเป็นคิวมันแพงกว่า อันนี้คือมาตรฐานสากล คือตัวไหนเก็บได้มากกว่าเขาก็จะเก็บตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายในส่วนที่ 3 แล้วค่าใช้จ่ายในส่วนที่3เนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเราใช้บริการชิปปิ้งเนี่ยอย่างสมมติเนี่ยอย่าง The Best Cargo เนี่ยที่ผมแนะนำไปเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะโดนค่าภาษีนำเข้าหรือไม่นะครับ คือผมบอกเลยว่าอันเนี้ยเราจะไม่โดนแล้วนะ เพราะเราใช้บริการชิปปิ้งในการที่ให้เขาเนี่ยช่วยนำเข้าสินค้ามาให้ เขาจะคิดค่าขนส่งสินค้ารวมกับค่าบริการนำเข้าสินค้าเรียบร้อยแล้ว เขาจะมีวิธีการเคลียร์ของเขานะครับ เป็นการแบบตีภาษีแบบเหมาๆรวมกันมานะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องชำระค่าภาษีแล้ว ค่าภาษีเนี่ยจะรวมมาอยู่ในค่าขนส่งสินค้าแล้วนะครับ อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายข้อที่3นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ข้อที่ 4 ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการที่ส่งสินค้าจากโกดังประเทศไทยเราเนี่ยครับไปยังที่หน้าบ้านของเรานะครับ ตรงเนี้ยแต่ละชิปปิ้งแต่ละเจ้าก็อาจจะใช้ไม่เหมือนกัน บางเจ้าก็จะเป็นเคอรี่ เป็นนิ่ม เป็นแฟตเป็นอะไร อันเนี้ยก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายข้อที่ 4 อีก แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยเกิดเฮ้ย บ้านฉันอยู่ใกล้โกดังของชิปปิ้งเนี่ยก็สามารถขับรถไปรับเองได้นะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายข้อที่ 4 เกิดขึ้นมานะครับ ดังนั้นหลักๆนะครับ ค่าใช้จ่ายในการนำเข้าสินค้านะครับจากเมืองจีนเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้จากแผนภูมิรูปภาพนี้ได้เลยนะครับ โดยนะครับภาษีนำเข้าสินค้าของเราเนี่ยนะครับได้ถูกรวมมายังในค่าใช้จ่ายข้อที่ 3 แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้บริการชิปปิ้งในการนำเข้าสินค้าจากจีน เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีนะครับว่าเฮ้ยเราจะโดนเรื่องภาษีหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ